สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมรอง Official นะครับ วันนี้ก็จะมาทำนะครับ ฟูลทีม แอตเลติโก มาดริดนะครับผม ส่วนแผนการเล่นนะเล่นนะครับผมก็จะมีแผน สองแผนแหละที่แบบว่าเข้าๆเลยก็จะมีอ่า สี่ สี่ สอง แบบแฟลตนะครับผมแล้วก็จะเป็นอ่าอีกแผนหนึ่งนะ เดี๋ยวแป๊บนึงผมหาก่อนผมจะเล่นแผนที่สองนะ แผนนี้ก็เป็นแผนที่แนะนำนะครับ ลืมลืมขออภัยนะ ไม่ได้ทำการบ้านไว้อันนี้มันเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง แบบวินนะ เป็น สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง นะครับผมแบบ Attack นะครับผม แผนนี้ก็จะเป็น ซี เอฟ นะ ก็จะเอาเป็นเมฟิสเดปายยืนนะครับผม แล้วก็จะเป็นกิสมันหน้าเป้าเนาะ ส่วนตัวสำรองที่เรามีนะครับ ก็จะมีเยอะเลยนะ แผนสำรองนะ นี่นะครับ ก็จะเป็นแอตเลติโกมาดริดหมดเลย ก็จะมีดิโก้ฟอรันที่เป็นตำนานนะครับผม วิเซลนะครับ แล้วก็เป็นโมราต้านะก็ส่วนใหญ่จะเป็นตัวที่แบบซื้อมานะ ตัวไหนที่แบบงบถึงก็จะซื้อตัวแบบดีๆไปเลยนะครับผม นะครับ อันนี้ก็ซื้อได้เท่าตามทุนแหละครับ สีม่วงมั่งสีเหลืองมั่งนะครับผม แล้วก็ผู้รักษาประตูผมขอเลือกเป็นอดีตแล้วกันนะครับผมคือกูตัวนะ ส่วนโอบักถามว่าเหนียวไหมเหนียวนะครับ ใครมีงบก็ซื้อโอบักนะครับ ใครชอบโอบักก็คือซื้อโอบัก แต่ว่าผมมามีอ่ะกูตัวแล้วก็เลยอ่ะขอลดต้นทุนนะครับผมในการทำฟูลทีมนะ โอเคครับต่อไปบทบาทนักเตะนะครับผม บทบาทนักเตะฟรีคิกระยะใกล้นะครับ ระยะใกล้ระยะไกลอ่ะแนะนำเป็นอ่าไอไอคนนี้ก็ได้นะ ระยะไกลให้นำเป็นลาป็อกนะครับผม เอ้ยไม่ใช่เดปอขออภัยนะครับผมเดปอนะครับผมเดพอเดปอนะครับ แล้วก็อ่าส่วนอ่าฟรีคิกระยะใกล้แนะนำเป็นเดปายนะครับผมเมฟิสเดปายเป็นอีกตัวหนึ่งที่โอ้โหในความคิดผมผมว่าคมอ่ะบอกเลยนะครับส่วนอันนี้ก็เอาเอาตามตำแหน่งเข้าไปแล้วกันนะครับ เป็นเดเดพอนะครับผมเดพอลูกโทษก็คาราสโก้เนาะคมสุดนะ แล้วแต่ความชอบนะผมเอาเดปายแล้วกันผมชอบเขานะครับผมโอเคกับตันเป็นกิสมันนะโอเคงบ สี่สิบสี่ เอ็ม นะครับ ตกอยู่ ห้าสิบ เอ็ม แหละถ้ารวมตัวสำรองด้วยนะโมราต้าเม็ดแดงนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะมาเล่นเขาในแรงกันนะครับ ปิดเสียงการแจ้งเตือนก่อน โอเค มาลงแรง แรงตกลงมานะครับผม จะไต่ขึ้นไปให้ได้นะครับผม อยู่ World Class นะ ตอนเนี้ย โอ้โห มีแต่คนค่าพลังสูงเลยแบบ เขาพัฒนากันแบบก้าวกระโดด มีแต่ผมมาย่ำอยู่กับที่นะ ไม่ทันเขาสักทีนะ ไม่มีเวลาเล่นด้วย เยส มา ฟูลอาร์เซนอลนะครับผมเจอกับ อ่า ฟูล อ่า แอตเลติโกมาดริดนะครับผม เจอกันหน่อย สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง Attack นะ ไลท์ ประคองไว้ รอ เฮ้ย สวย โยเรนเต้ให้มากิสมัน กิสมัน เฮ้ย โยเรนเต้ ขออภัยครับ แทงไป ขวาว่าง เดอะพอพลิกแล้ว ปั่น โอ้โห นิดเดียว ติสแลมเดลนะครับผม โยนมาลูกนี้ มง หนึ่งศูนย์ เอ้า โอ้โห นิดเดียว อีกทีหนึ่งกิสมัน โอ้โห ไม่ตรงกรอบ โอ้ ลูกนี้เรียบร้อยเลย รอดัก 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 โอเค อ่านเกมขาดเพื่อน สวย พยายามตามบอลตัวเดียวนะครับ อย่าตามบอลสองตัวนะ เดี๋ยวเสียตำแหน่งนะครับผม เพราะว่าแอดมาดริดเป็นตัวที่หลุดตำแหน่งง่ายนะ อุ้ย ตัวเขาโคตรไวเลย เฮ้ย โอ้โห โดนจนได้ เคซุส โคตรไวเลย เคซุส พิ้วด้วย กูตัวรับไม่ได้เลย โดนลูกปั่นอ้อมนี้ ไป โดนนำเนื้อหนึ่งศูนย์นะ เดอะพอล จากจะนำเขาโดนเขานำเลยนะ ถ้าหม่งลูกนั้นเข้าก็โอ้โห สบายใจละ ดีเคไลท์ ดักทางบอลสวย โอ้ เขาเล่นเก่งนะครับคนนี้ ดักทางบอลโคตรสวย เดปายเรียบร้อยครับผม หนึ่งหนึ่ง เมฟิสเดปาย อืม ไม่ได้ชุดเก่งนะ ถ้าเป็นชุดสีแดงนะ บอกเลยชุดเก่ง เข้าขวาเรียบร้อยครับ มีพื้นที่นะ อาจจะไม่สวยเหมือนลูกของเขา ของเขาปั่นอย่างสวยเลย ของเราเล่นตามแท็กติกแล้วกัน พยายามอย่าตามบอลสองตัวนะครับ อื้อหือ แผนเขาน่าจะคล้ายๆกับของผมนะ เพราะเป็นปีกต่ำ แต่เขาแต่เขาเล่นปีกสูง เอ้ย เซฟสวย เอ้ยจะจะจะโอเดกาด อย่า อย่ายิง โอ้โห ติดบล็อก เตะมุม เอาชีวิตรอดให้จากครึ่งนี้ให้ได้ก่อนนะครับ โอ้โห เจออาร์เซนอล เจอฟูลอาร์เซนอล คมทุกคน โอ้โห สองเซฟแล้ว กูตัว จับจับจับกูตัว โอเค จบครึ่งแรกก่อน อื้อหือ ถ้าไม่จบเราพลิกสวยนะ เวลาหมดพอดีนะ โอเคครับผม จบครึ่งแรกหนึ่งหนึ่งนะ โอ้เขาเล่นเก่งนะ เปลี่ยนตัวด้วย โอ้โห จอร์ตินโญ่ อย่างกับชีวิตจริงเลยนะครับผม อาร์เซนอล พอถึงเวลาปุ๊บเปลี่ยนจอร์ตินโญ่ลงปุ๊บ ทอสซาอีกตัวหนึ่งนะ ถ้ามีทอสซาอีกตัวหนึ่งเพื่อนเท่เลยนะ นายยอมรับเลย โอ้โดนแล้ว สวย ฟาวจาน ไม่ฟาวอะ พยายามตามบอลตัวเดียวนะครับ อย่าเสียสมาธิ อุ้ย โหดจังวะ เคซุส เว้ย บูโยซาก้า โอ้โห power shot เหนื่อย สู้เขาไม่ได้นะครับ บอกเลยว่าโคตรโหดเลยคนนี้ ดู power shot เรียบร้อย สู้ไม่ได้อะ ปาดเหงื่อเลย แสะบอลมาได้แล้วโดน power shot ระยะประชิดนะครับ เรียบร้อยเลย เขาต้องมั่นใจในตัวเองมากๆนะครับ ที่กล้าเล่น power shot นะ เพราะว่า power shot เป็นอะไรที่โดนดักทางง่ายนะ แบบจังหวะเราเข้าไปชิดตัวเร็วอย่างเงี้ย จังหวะเขายิง เขาต้องใช้เก่งมากๆนะ โอ้โห โดนลิงชิงบอลแล้วตอนเนี้ย มาดิ หลบสวย ไหลมา โยเรนเต้ โอ้โห เซรีบา ดักสวยจัด โอ้โห สู้เขาไม่ได้นะครับผม ตัวเขาพิ้ว สังเกตเลยว่าพิ้วกว่าเยอะเลยนะครับ โอ้ตาย กูฟูลผิดทีมมะเนี่ย โอ้โห ให้เดอะพอโดน เอโอเดกาดปิดแบบ เห็นผลเลยนะ เออ ไม่ได้ครับ จ่ายบอลก็วืด โอ้จบเกมแพ้นะครับผม หนึ่งต่อสอง โอเคครับ สู้เขาไม่ได้เลยฟูลทีมแอมเมริก ฝีมือเขาดีกว่าเราด้วยแหละนะครับผม ยอมรับเลย เก่งมากคนนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาลงแรงอีกรอบหนึ่ง มันต้องแก้มือนะครับผม เมื่อกี้แพ้อาร์เซนอลแบบเละเทะเลยสู้ไม่ได้นะครับ โอ้โห แล้วเราก็กากด้วย แล้วเขาก็เก่งด้วยนะ สู้เขาไม่ได้เลยเนี่ย เดี๋ยวเอาใหม่นะครับผม ต้องแก้มือ ต้องมีแมตช์ล้างตานะครับผม แมตช์สองมา ต่อไป เกมสองแก้มือนะครับผมว่าเราจะสู้ได้ไหม โอ้โห อุตส่าห์ทำฟูลทีม ต้องสู้เขาได้ดีโอ้โห โอเค สี่หนึ่ง สี่สี่หนึ่งหนึ่ง แอทแทก นะครับ ขออภัยครับ สี่สองสามหนึ่ง นะ นาวโรด เลสเตอร์เจอเอสมาดริดนะครับผม เดอะบาย ให้มาเดอะปอ ไหลมา เล่นยากหน่อยครับ ยูเลนเต้ สามดาวนะฮะ ยูเลนเต้ชี้แล้ว ให้มา โยกมาลูกนี้ เดอะปาย คอรัสโก คอรัสโก โอ้โห ฉกสวย กิสมัน หักอกมาลูกนี้ แล้วยิง โอ้โห ติดเซฟนะครับ กุม กุม กุมขมับ กุมขมับเลยเพื่อน เพราะยังไงก็ใส่สกอร์ ใส่สกอร์ โอ้โห ข้ามคานครับ ยิงไปไหน โอนาน่า ให้มา ฟิล์มปรง ให้มาลูกนี้ เจอราร์ด สตีเวน เจอราร์ด ให้ซีดาน โอ้ ซีดานพลิกหลบสวย นี่ อย่าเตะ เตะมาเตะทิ้งมาลูกนี้ ฟาวยังไง เฮ้ย จาน เฮ้ย ผมเล่นที่บอล เจอราร์ดคืนมาลูกนี้ อุ้ย ยิงเลยเหรอ เอาเรื่อง หลอก ให้มาลูกนี้ ไป เดอะปอ ไป ไหลมาลูกนี้ โคเลสโก โคเลสโก ทิ้งนิ่งนึง โอ้โห เอาพลิกแย่งสวย ตอกส้นมา เอา วิ่งเลย วิ่ง วิ่งไม่ทันบอลนะ วิ่งไปไหนเนี่ย อ๋อ ฟาว ฟาว ว่าอยู่ทำไมวิ่งไม่เข้าบอล เลม เลเม่ ซาวิดสวย เตะมาลูกนี้ ไป เดี๋ยวไปไป ยกมาลูกนี้ให้ที่กิสมันพักอกหนึ่งทีหลบหลบแล้วปั่นโค้งติดอีก ฉกไป ซีดาน วนสวย ไม่เข้า อุ้ย ติดกูตัวครับ คือพ้นบล็อกมาแล้วนะ เมื่อกี้ผมดูยังไงก็เข้านะ โอ้ ลูกนี้ยกไม่ข้ามนะครับผมติดบล็อกได้ทุ่มไป โดนันโย โดนันโย ยังไง พิงอยู่ โอ้ให้มันจบไปซะเพื่อนทั้งนั้นนะ เตะทิ้งก่อน โอเค จบครึ่งแรกก่อน เอ้า ทดห้านาทีนี่เยอะแล้วเนี่ย โอ้โห จบครึ่งแรกตอนมันมันเวลามันจะหมดทุกครั้งที่เราสวนนะ แต่ถ้าเขาสวนมันจะไม่หมดนะครับผม มันจะอยู่จนเขาได้หนึ่งลูก <laughs> โอเคครับ ไปต่อครึ่งหลัง นี่มันจะสู้ใครไม่ได้จริงๆเหรอวะ แอตมาดริดเราเนี่ย ผมว่าแอตมาดริดมันจบสกอร์ไม่คม นะเดี๋ยวคิดผมเอาไป ลูกนี้โยเรนเต้ ชี้แล้วไป ชี้แล้วไป โยเรนเต้ โยเรนเต้หลอกจนหลอน ลูกนี้ ให้มา power shot อื้อหือมง ล้ำหน้าอีก โอ้เย่ เอาใหม่เอาใหม่ ปิดตัวแรกไปก่อน อ้าวอ้าวเกือบเกือบ เกือบ ขนตูดลูกอะเมื่อกี้เนี้ย ดึง สวย พลิกสวย โอ้โหจ่ายสั้นไป ให้มา ประคองอยู่ นี่เดอะปอ ปอหลบมาสวย ให้มา ยิง โอ้โหสวยลูกนี้ หลอกละให้ โยนเต้ให้มาลูกนี้หลบสวย คืนมาฝั่งนี้ตบเข้ามาใน ไหลมาฝั่งนี้ให้มาที่โครัสโกปั่นเรียบร้อยครับผม โอ้ขึ้นนำแล้ว หนึ่งศูนย์เอาจนได้ ดีใจเหมือนถูกหวยเลยนะครับผมยิงเขาไม่ได้สักที ซีดาน ลูกนี้สวย หลบมา เดี๋ยวปลายหลบมาสวย กรีดมัน เลี้ยงลาย เลี้ยงลายสวยแล้ว เลี้ยงลาย เลี้ยงลาย power shot โอ้โห เฮ้ย โอนาน่าผีสิงแล้ว ไม่เป็นไร power shot ไม่เข้าก็ได้ลูกนี้ จานเป่าหมดเถอะ เออ จบชนะ หนึ่งศูนย์ ครับ โอเคครับผม ก็จบลงแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนดูคลิปต่อไปนะครับ ก็เหนื่อยมากนะครับ Full แอตมาดริด นะครับผม เต็มสิบผมให้ อ่า เต็มสิบผมให้ หกจุดห้า แล้วกัน ทีมเนี้ยเล่นยากมากนะ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ เจ็ด ประมาณเจ็ดแล้วกัน ถ้าใครคิดว่า อ่า Full แอตมาดริด อ่า ใครเล่นเข้ามือก็ขออภัยนะ ไม่ถูกใจท่านใดนะครับ แต่ว่า โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามา full team อะไร เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม